สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มารับโล่แล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชั้นสองนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่ามารับโล่รางวัลอะไรนะครับ ทุกคนสรุปเราก็คือมาแปดโมงครึ่งแต่ว่ายังไม่พบใครเลยทุกคน เดี๋ยวเราอ่าเราก็นั่งรอสักพักเดี๋ยวให้แบบว่าสโมมาเปิดห้องมั้ง ตอนแรกเราก็ไปตึกแอดปิดนะแต่ว่าตึกแอดปิดก็ปิด ตอนแรกนึกว่าเรามาสาย แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาคนแรกอะทุกคน เราก็เลยแบบว่าโอ๊ย ตื่นเต้นอยู่นะมาก็คือเดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิปว่าเรามารับโล่รางวัลอะไรนะครับ หลังจากที่เราเรียน จะจบแล้วเนี่ยเรา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราชมต่อไปว่าเราจะมาทำไมนะครับ ตอนนี้คณะก็แบบว่าเงียบมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าจะเป็นช่วงปิดเทศกาลสงกรานต์ด้วย แล้วก็เป็นช่วงอ่าระบาดโควิดใหม่ด้วย ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าจะซาลงแล้ว แต่ว่าโควิดรอบนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ อืม นั่นแหละ คณะก็ต้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิม ฝึกน้องๆฝึกงานเหรอคะ ส่งตรงจาก เมืองมหาสารคาม สู่เมืองอุบลราชธานี และก็สู่มืออุดรธานี
สรุปเลยนะครับอาร์ตก็ได้ไปรับโล่เรียนดีนะครับให้กับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนหมูของเรานะครับ ก็ได้ไปเกณฑ์ทหารนะครับ ก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้อาร์ตไปรับโล่รางวัลเรียนดีแทนนะครับ ซึ่งการมอบโล่รางวัลนะครับอ่าคณบดีนะครับ ก็จะมอบโล่รางวัลให้กับผู้สำเร็จอ่าว่าที่ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมดีเด่น แล้วก็ผลการเรียนดีเด่นนะครับ ผลการเรียนดีเด่นนะครับ ก็จะมีอ่าประมาณ สี่ห้า คนนะครับสำหรับรุ่นบชสองห้าของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นของสโมนะครับที่ทำกิจกรรมให้กับคณะนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้โล่เรียนดีนะครับ ก็ตั้งใจเรียนหรือว่าก็เข้าร่วมกิจกรรมเป็นสโมสรอ่านิสิตของเรานะครับ ส่วนอ่าบชของเราหรือว่าเทียบเข้าของเราเนี่ยถึงจะได้เกรดเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะได้เกียรตินิยมนั่นเองนะครับ ก็จะได้แค่โล่รางวัลเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย